สวัสดีค่ะพี่น้องพบพอกันคือเก่า
สบีได้สบีได้พี่น้อง
เฮ็ดหยังพ่อ
มาพ่อพักกระเดา จะไปกินกับปน
ป่นหยัง
มื้อนี้สิป่นกบ
เอากบบ่ทันได้เก็บผักถาแล้ว พี่มาเอางาพี่พี่พี่ เห็นบ่ได้เด้พี่น้อง
เฮ้ยเจ้าเครื่องบัน
มากมักผักกระเดานี่ เมื่อวานกะลวกนี่แม่ขึ้นคันแท้นี่แม่พี่ เอางานี่เอางามันเอาได้นี่
ว่ามือกินเลย
โอ้ยจักหน่อยกระเบียบ่แม่นบ่อึดกินละจักหน่อยกระเบียตอนนี้มันออกใหม่อยู่ เก็บไปหลายๆเก็บไปก็กินบ่เบิด กำลังแตกพ่อแม่แยะนี่ ว่าท่านเป็นช่ออยู่ นี่นะดอกนี่บักใหญ่นึง ช่อทั้งเทิงแม่พ่อพ่อจะตกคันแท้เด้พ่อ เอาบ่ได้ก็พ่อละ
มันเคยเอาอยู่หันคือยังไงอยู่
เมื่อคืนเพิ่นอยากเป็น มือกล้องเองเพิ่นมาให้ข่อยลองเนี่ยเพิ่นว่า เลยให้เพิ่นลอง
เห็นแต่ขี้ดินบ่
เห็นแต่ขี้ดิน <laughs> นั่นน่ะยอดหนึ่งเทิงหัวเจ้าดอกแยงช่อบักแยงนั่นอยู่ห้างมดแดงแม่พ่อ
เนี่ย
นั่นห้างมดแดงห่างตกลงแล้วนั่นนั่นน่ะ นี่แม่เนี่ยนี่ นี่น่ะช่อบักแยงนึงเอาบ่เห็นหดดอกสะเดาบัดนี้
เนี่ย
เทิงเทิงข้างบนข้างบน อีกงานนึงค่ะนั่นน่ะ ยับไปแน่แม่
เนี่ย
แมน เอาละลายแล้วปะ พยายามสิ่งยามของมันสวยแดดฮ้อน
เอาใส่ใส่ละบ้าง
เอาว่างไว้นี่ละ โบ
โอ้มันคือได้เกี่ยวพุ่นนี่
เอากระถือมาว่างไว้พี่ โบราณเพิ่นว่า หากินบ่ท่านใดอย่าเฝ้าเก็บผักเพิ่นว่าได้ล่ะพอ
ฮะ
โบราณเพิ่นว่า
หมอมันค้างไว้อยู่แล้ว
อ๋อมันตายโตอยู่แล้ว
ค้างแล้วจะไปพ้นขึ้นมาเลย
กบหน่อยสองโตเมื่อวานนี่ไปพี่น้องไปยามรอบก่อน เปลี่ยนหม่องเด้อพี่น้อง
ไปพูดมันนั่น
นี่
ไปพูดมันนั่น
เพิ่นอันใหญ่มาให้ใหม่แล้ว
ที่ตม
ใส่ของเจ้าอยู่ใส่พ่อ
ฮะ
รอบเลิบเจ้าอยู่ใส่
ที่พี่ละ มายางมานำ
เลิกบ่
หมอนก็แท้นี่ไหม
เพิ่นยามรอบหน่อยเพิ่น ออกจากนี้แม่นุ่ยกับสิพุ่นละ ไปโดมพุ่นละค่ะ แม่นุ่ยกับสิไปสั่งของเนาะ เพราะว่าป๋ายืนจากอเมริกา เพิ่นสิเลี้ยงเครื่องดื่ม ลูกๆจำนวนสองร้อยขวดค่ะขอบคุณป๋ายืนนะคะขอให้รวยๆรวยๆ แม่หนุ่ยกันสิกลับไปสั่งร้านค้าเขาไว้มื้อแลงค่อยสิ ให้เพิ่นเอาไปส่ง มีหยังบ่พ่อ ฮะ สิย้ายไปใส่อีกเจ้าคือบ่ใส่สางขางคันแท้นี่ นี่แล้วน้ำขางคันแท้นี่ มื้อแลงอันแมวล่าสิเริ่มตั้งแต่ทุ่มหนึ่งเด้อพี่น้อง สแตนบายก็คือแมวล่าออกก่อนหมู่ เพิ่นมีโชว์หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเด้อพี่น้องผู้ใดว่าท่านซื้อบัตรซื้อตั๋วก็ฟ้าวๆเด้อไลฟ์สดกลุ่มปิดค่ะ โอ้ยแม่หนุ่ยย่างมาเมีย ขอบคุณสำหรับผู้เพิ่นอุดหนุนลูกชิ้นแม่หนุ่ยเมื่อคืนเนาะค่ะขอบคุณหลายๆขอให้ ร่ำร่ำรวยๆทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะแคล้วคลาดปลอดภัย จากโรคภัยไข้เจ็บอยู่ดีมีแห้งร่ำร่ำรวยๆ มันแดดแม่หนุ่ยเลยมาเพิ่นใหญ่ไปกกม่วงอีกแล้ว ดึกหนาตะพืด เดี๋ยวอัน แม่หนุ่ยก็สิซอย สิคอยบอกเล่าให้เล่า หัดทายก่อนเล่าอยากทาย เราถือกล่องเรามีแต่ซองลงพื้นเราบ่แนมหนาคน กล่องบ่ถือหนาคน นั่งรอเราอยู่ห่มนี่แหละพี่น้องฮ้อนแห้ง แดดฮ้อนเด้อมื้อนี้แดดฮ้อน พี่น้องเห็นบ่พุ่น พูนมองต้นต้นยูคาใหญ่พุ่น ไกลนี่ประมาณ ห้าห้าร้อยเมตรนี่แหละพี่น้อง เพิ่นว่าพ่อใหญ่กล้วยกับอ่า แขกหลอดสูบปลาอยู่พุ่นว่าคือบ่ไปจับปลาน้ำเพิ่น เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องกินข้าว กินข้าวง่ายข้าวสวยแล้วสิออกมาเบิ่งอยู่ แต่วันคือบ่มีทางรถเข้าหรอกพี่น้อง ย่างคือไกลแท้ เมื่อกี้ไทบ้านเพิ่นบอกบอกพ่อ ว่า ไปจับกะปลาน้ำพ่อใหญ่กล้วยพุ่นพ่อใหญ่กล้วยคือไผวะติพ่อใหญ่กล้วยคือ คือ หลานแม่ใหญ่สุภาพหรือน้องแม่ใหญ่สุภาพนี่ล่ะแม่หนุ่ยจำผิดจำบ่ได้ เดี๋ยวสิออกไปเบิ่งเขาอยู่ดอกพี่น้อง มีบ่พ่อ พ่อ มีบ่ หนูหวานบ่เป็นตามีกบน้ำมันเลิก ยามรอบแล้วแม่หนุ่ยก็สิออกไปพุ่นละ ออกไปบ้านหมอลำพุ่นละพี่น้อง ไปเตรียมเฮ็ดแนวอยู่แนวกินอยู่พุ่นละ
เหี้ยก็สิเบิดแล้ว
มีหยังบ่น่ะ หนูว่ามันเป็นน้ำเจ้า บ่ทันได้แนวกินเก็บผักไว้ทาแล้ว หนูได้ยินผู้เฒ่าเพิ่นเว้าเนาะ
เป็นจั่งซั้น
เออ เขาเอิ้นหางทองอีหยังเกาะ
ฮ่างท้องใส่ไข่แลน
เออ <laughs> ฮ่างท้องใส่ไข่แลนเพิ่นว่า จังได้มายามของว่าทันได้เก็บผักทาแล้ววะนี่นะ บ่มีหยัง สิพ่อได้ป่นได้แจ่วบ่ล่ะพ่อ ปกติกันนี่เด้มันหมาน โอ้ย มีแต่ปลาเดือดหน่อยกับหอยปัง มีแต่หอยเชอรี่ สงสัยกลับเลยไปกินของเก่าล่ะ มีหยังบ่พอ นั่นดีอิหยังเต้นนอกๆอยู่ ลูกหรือหลานมัน
ลูกลูก
ฮะ
ลูกมัน
ลูก
เออ
หนูแนมไปหนูว่าแม่นหลาน น้อยก็น้อยโพด
ทำอีกแล้วทำปนพอดี
คือว่าพี่น้องปนกินผู้เดียวเรา เคี่ยวไป
เอาตัวนี้ไปแทน มันก็ข้ามือได้บ้านเนี่ยโอ้ย ห้าของเลย
ใส่ปะ อืม โอ้ยเนาะเมื่อใดก็ได้แต่ลูกแต่หลานมัน ได้ตัวเดียวพี่น้อง แล้วง่ายเรานี่ล่ะ เบิดแล้วบัดนี้ เบิดสุหลังแล้วยังคอนโดเพิ่นเนี่ย
ยับบ่ได้
เก็บแม่นบ่ได้ปนเพิ่นว่า เห็นว่าคนกินหน่อยก็ถึกหน่อยให้ บรรยากาศพี่น้อง ได้ตัวเดียวมานี่พี่น้องพอแล้วง่ายนี่เราว่าเราสิปนเราเก็บผักสะเดาแล้ว แล้วก็ได้กบน้อยตัวหนึ่งเราว่าสิปนกินกับผักสะเดาจ้ะ
พี่น้อง บ่ได้ บ่ได้กบมื้อนี้แต่กบน้อยตัวเดียวพอได้ปน
ละห่างท้องใส่แล่นหลาย
เก็บผักก่อนแต่ว่าก็มีอยู่ดอกขังไว้หลายตัวอยู่ ไปปนกับผักกระเดา เอาฟังเพลงพี่น้อง โควิด อิหยังล่ะ
ย่านตายใส่ไปนี่อ่า
ย่านตายใส่ปีนี้ อายอยากไปหาปานใดสิซานอโควิด นั่งก็คิดนอนก็คิดยามวิกฤตยิ่งคิดถึงนาง คิดฮอดเจ้าเด้อกสิเพแตกมางอยากไปเยี่ยมนางแต่โดนปิดทางเสียแล้วแก้วตา คิดฮอดหลายเด้ทุรักทุลีอยู่กับมอง ซ้อมเบิ่งใจเจ้าของอยู่แต่ห้องขังไว้คือปลา ป่านคนติดคุกนอนอมทุกข์ตลอดเวลาจากปันใดน้อจังสิซาโรคผีโรคหาไวรัสโควิด ตายยันตายปีนี้แน่ๆ เที่ยวไหวหาคุณพ่อแม่ซอยลูกแน่ให้ปลอดภัยชีวิต จักโรคอีหยัง ย่านหักข่อยพัง ย่านหักพังย้อนภัยโควิดคิดฮอดก็ได้แต่คิด โรคมันพวมหิตจึงต้องทำใจ หมอเอ๋ยหมอค้นคว้าพ่อยาแล้วตี สิปล่อยเอาไว้จังสีหมู่ข่อยนี้สิอยู่จังใด คิดฮอดคนฮักอยากไปหาก็ไปบ่ได้ ผู้สาวอย่าเฝ้าเปลี่ยนใจ ถ้าพ่อไปได้พี่จะไปหานาง เอาซ้ำนี่ก็เด้อพี่น้องเด้อโควิดฮิตอีกแล้วเพลงที่สอง กำลังมาแห้ง ของไอ้ลายพินชินราช เบิ่งช่องลายพินชินราชได้เด้อพี่น้องเด้อโควิดฮิตอีกแล้วโอที่รักจ้าความรัก
สำ สำหรับคลิปนี้
โอที่รักจ้าไวรัสกลับมาอีกแล้ว เขาเอากันแซวแซว ฮอตอยู่แถวสมุทรสาคร
เอาคลิปนี้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
รอบแรกผ่านไปรอบนี้เอาไว้แค่นี้สากรมือไม่เด้อแดดสีร้อนๆสิมาพ้อพี่น้องอีกท
สำบายดีค่ะ
ี